สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดู โต๊ะสี่เหลี่ยมครับโต๊ะขนาดเล็กครับความลึกอยู่ที่ 45 ครับ ความยาวอยู่ที่ 70 เซนครับ ความสูงก็ 45 เซนครับ นี่ครับมีชุดนี้มีด้วยกันทั้งหมด 10 ตัวครับทำสีเรียบร้อยแล้วครับใครสนใจก็สอบถามกันได้ครับราคาไม่แพงครับไม่ถึงพันครับรวมค่าส่งแล้วนะครับ เนี่ยครับทำสีเนื้อไม้ครับเอาไปตั้งไปทำโต๊ะรับแขกได้ครับเอาไปเขียนหนังสือได้ครับเอาไปวางสิ่งของได้ครับโต๊ะอเนกประสงค์ครับทำจากไม้สักทองครับ ด้านล่างตีเป็นลักษณะระแนงครับเป็น2ชั้นครับด้านบนก็เป็นพื้นเรียบครับ สวยงามครับเพื่อนๆเนี่ยครับทาสีเนื้อไม้ เคลือบเงาให้ 3-4 รอบเลยนะครับ เนี่ยครับสวยงามครับทาสีแบบธรรมชาติครับ ทำจากไม้สักทองครับ นะครับมองด้านข้าง สวยครับไปทำโต๊ะรับแขกได้ครับ เหมาะสำหรับเอาไป ไว้ในห้องนอนก็ได้ครับหรือจะเป็นชุดกลางโต๊ะรับแขก ห้องเช่านะครับหรือเป็น รีสอร์ทต่างๆครับสั่งได้ครับเราขายทั้งปลีกทั้งส่งครับซื้อหลายตัวเราก็ ลดให้นะครับราคาส่งครับ เนี่ยครับทำจากไม้สักทองครับ นะครับด้านในอีก6ตัวครับชุดนี้นะครับล็อตนี้มีด้วยกันทั้งหมด10ตัวด้วยกันครับหมดแล้วก็หมดเลยครับ สั่งได้อีกทีก็ใช้เวลาอีกหลายวันครับกว่าจะทำเสร็จแล้วก็ทำสีก็ใช้เวลาเกือบเดือนเลยครับ นี่ครับโต๊ะ สี่เหลี่ยมชุด วางรับแขกก็ได้วางสิ่งของ อื่นๆก็ได้ครับโต๊ะสารพัดประโยชน์ครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมก็ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ